สวัสดีครับ ผมบุญรัตน์ โล่ห์วงศ์วัฒน์จากภาควิชาวิศวกรรมโลหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ งานวิจัยของผมนะครับ แบ่งเป็นประมาณ3ขาใหญ่ๆนะครับ ขาแรกก็คืองานเกี่ยวกับทางด้านอัญมณีเครื่องประดับนะครับ ผม ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการขึ้นรูป ตัวเรือนเครื่องประดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวน ที่เป็นเงินทองแพลตินัม แพลเลเดียมหรือแม้แต่ไทเทเนียม แล้วก็สเตนเลสสตีลครับ อีกขาหนึ่งก็คือเป็นงานเกี่ยวกับทางด้านวัสดุชีวภาพนะครับที่เรียกว่า biomaterial ก็จะเป็นงานที่จะต้อง พัฒนาไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมของโลหะชนิดใหม่ๆ ที่จะเข้าไปอยู่ในร่างกายมนุษย์ หรือว่าส่วนผสมเดิมในการขึ้นรูปนะครับ แล้วก็งานวิจัยก็ จะต่อยอดจากการขึ้นรูปเนี่ยไปถึงการทดสอบกับ ร่างกายมนุษย์ หรือทดสอบกับสัตว์ แล้วก็เซลล์ของ เซลล์จากร่างกายมนุษย์เป็นต้นนะครับ ส่วนงานที่ 3 จะเป็นงานออกมาทางด้าน Apply นะครับขาที่3เนี่ยคือก็จะเป็นงานร่วมกับอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่น งานที่ทำกับบริษัท Western Digital นะครับในการผลิตหัวอ่านเขียนในฮาร์ดดิสก์นะครับ หรืองานเกี่ยวกับงานทางด้านขึ้นรูปเหล็กนะฮะก็ ล่าสุดก็จะมีงานเกี่ยวกับเหล็กน้ำพี้นะครับแล้วก็เป็นการงานสแตมป์ขึ้นรูปนะฮะก็ขออนุญาตแนะนำคร่าวๆตาม เมื่อสักครู่นี้นะครับในเรื่องของงานอันแรกนะฮะก็เกี่ยวกับอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยก็คงนึกภาพว่าเป็นแหวนเป็นเครื่องประดับทั่วๆไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตในปัจจุบันเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2 วันนะฮะมีการ ถ่ายแบบนะครับจาก ต้นแบบไปสู่แบบที่เป็นซิลิโคนไปเป็นต้นเทียนนะครับไปเป็นเทียนไปเป็นต้นเทียนถึงจะหล่อขึ้นรูป ซึ่งจะเสียเวลาเยอะมากในการ ทำกระบวนการนี้นะฮะ ใน lab ของเราเนี่ยก็พัฒนากันมาประมาณ 3-4 ปีนะครับปัจจุบันสามารถผลิตชิ้นงานได้ด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับในการฉีดน้ำโลหะเข้าไปในแม่พิมพ์ได้เลยนะครับ อีกงานหนึ่งที่เราทำเกี่ยวกับอัญมณีเครื่องประดับนะครับ วันนี้ไม่ได้เอามาให้ชมนะครับ แต่ว่าจะเป็นงานการขึ้นรูปโลหะที่ ในอดีตเนี่ย ทั้ง 100% ของงานขึ้นโลหะเนี่ยจะเป็นการขึ้นโลหะจากสถานะของเหลวไปเป็นของแข็ง กล่าวคือเราต้องหลอมมันก่อนนะครับให้เป็นของเหลวเป็นน้ำโลหะเหลว แล้วก็เท เข้าแบบนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกระบวนการที่เป็นกระบวนการ stamping นะฮะแต่ตรงนี้จะใช้แรงมหาศาลแล้วก็ใช้แม่พิมพ์ราคาแพง คราวนี้งานที่เราพัฒนาขึ้นมาอีกงานหนึ่งก็คือการขึ้นรูปโลหะ ในสถานะ ที่คล้ายๆพลาสติก นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ดินน้ำมันอย่างเงี้ยครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราดูสถานะ ของแข็งเนี่ยนะฮะก็จะมีสถานะที่เป็นเหมือนน้ำนะครับกับที่เป็นของแข็งนึกภาพน้ำกับน้ำแข็งนะฮะแต่ว่าในโลหะกลุ่มใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะมีสถานะตรงกลางคือสถานะหนืดๆนะครับเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวซึ่งสถานะตรงนี้เนี่ยเราสามารถขึ้นรูปได้ โดยใช้อุณหภูมิต่ำนะครับแล้วก็ใช้แม่พิมพ์ราคาถูกนะฮะเราก็จะมีงานวิจัยตรงจุดนี้ที่ตอนนี้ก็พยายามพัฒนาต่อยอดเข้าไปสู่ อุตสาหกรรมนะครับ ในขาที่2นะครับเป็นงานเกี่ยวกับวัสดุชีวภาพนะครับวันนี้เอาชิ้นงานมาให้ดูบางส่วน ยกตัวอย่างอย่างตรงนี้นะครับก็เป็น ที่จริงอันนี้เป็นออกมาจากมนุษย์จริงๆนะครับก็ เห็นว่าจะมีกระดูกติดอยู่นะฮะอันนี้คือมาซ่อมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหัวข้อที่จะไว้ขยับนะครับจะเห็นเป็นเงาเลยนะฮะก็คือ ต้องมีความใสมากนะครับความใสตรงนี้จริงๆแล้วก็คือความเรียบของพื้นผิวนั่นเองที่จะต้องปรับปรุงผิวให้เรียบมากๆนะครับงานวิจัยอันนึงที่เราตอนนี้ ทุ่มเทให้พลังงานใช้พลังงานเยอะมากนะครับก็คือตัวงานหล่อไทเทเนียมนะฮะ งานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานที่ขึ้นรูปด้วยกระบวนการ CNC เนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากมีรายละเอียดซับซ้อนแล้วก็มีการโค้งงอซึ่งการโค้งงออันนี้ก็คือเราสามารถที่จะสแกนจากร่างกายมนุษย์ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ส่วนที่เป็นกระดูกที่ไม่สามารถซื้อ กระดูกทดแทนได้จากตลาดนะครับเราก็สามารถที่จะสแกนออกมาเป็น3มิติเราก็ผลิตขึ้นมาเป็นตัวไทเทเนียมนะฮะซึ่งไทเทเนียมเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นโลหะที่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในร่างกายมนุษย์แล้วไม่มีปัญหาเกี่ยวกับปฏิกิริยานะครับแต่ว่าปัญหาที่มีกับโลหะไทเทเนียมเลยก็คือ การหล่อเนี่ยครับงานหล่อเนี่ยจะยากมากนะครับเพราะว่าจะมีปฏิกิริยาสูงมากงานวิจัยของเราก็คือพัฒนากระบวนการผลิตตรงนี้ให้สามารถหล่อขึ้นรูปได้แล้วก็ มีความละเอียดแล้วก็บางนะครับสามารถที่จะ สั่งตัดได้ตาม สรีระของคนไข้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับ biomaterial อันหนึ่งนะครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็น bone plate นะครับหรือว่าเป็นพวกดามนะฮะอันนี้ก็ เราก็ขึ้นรูปพวก stainless steel นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นแบบที่เราพยายามที่จะสร้างตามนะฮะคือตรงนี้เราก็มี know how ในการขึ้นรูปตัว stainless อยู่แล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่ม apply นะฮะก็จะเป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับภาคอุตสาหกรรมนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำอย่างอันนี้นะครับเป็นอุตสาหกรรม SME นะฮะจริงๆแล้วคือเป็นเหล็กน้ำพี้นะครับก็ที่จริงก็เป็นงานวิจัยที่ทางคณาจารย์ ของภาควิชาวิศวกรรมโลหการเนี่ยจริงๆได้ทำมาแล้วล่วงหน้า ตั้งแต่สมัยผมยังไม่ได้กลับมาเป็นอาจารย์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ผมทำต่อมาเกี่ยวกับเหล็กน้ำพี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหล็กพื้นบ้านของเมืองไทย แล้วก็ ปัญหาที่มีในอดีตเนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะถลุงได้ต่อไปแล้ว เหมือนกับโน้ตฮาวตรงนี้เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านได้หายไปแล้วนะครับ ก็งานวิจัยผมก็คือ พัฒนาตรงนี้กลับมาให้ชาวบ้านสามารถถลุง ได้อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญก็คือ เหล็กในแต่ละเกรดเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิ มีความร้อนที่จะต้องเอาไปอบชุบนะฮะถ้าจะเคยเห็นในทีวีในโทรทัศน์เนี่ยจะเห็นว่าเขาตีเหล็กเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็เอามาทุบมาทุบมาทุบ งานวิจัยอันนี้ก็คือพยายามที่จะหาอุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่จะขึ้นรูปเหล็กอันนี้ แล้วก็ ชุบนะครับทำให้แข็งนะครับเขาเรียกว่าชุบแข็งเนี่ยก็คือชุบลงไปในน้ำหรือน้ำมันให้ มีอัตราเร็วในการเย็นตัวนะครับจากสภาพที่สีแดงๆอยู่เนี่ยให้เย็นตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าเรามีการคำนวณนะครับเครื่องข้างหลังนี้ก็จะเป็นเครื่องหนึ่งที่ใช้นะฮะในการดูว่าอุณหภูมิไหนเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการขึ้นรูปเหล็กน้ำพี้นะครับรวมถึงกระทั่งสูตรของเหล็กน้ำพี้เองที่ ในปัจจุบันเนี่ยมีหลายสูตรนะครับเราก็พยายามไปสืบเสาะ ค้นหามาว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีสูตรอะไรบ้างที่ชาวบ้านปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่นะครับ เหล็กน้ำพี้ในปัจจุบันถ้าดูตัว performance หรือความแข็งเนี่ย ผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราน่าจะภูมิปัญญาชาวบ้านคนไทยเนี่ยน่าจะสู้กับญี่ปุ่นได้นะครับเหล็กซามูไรหรือเหล็กดามัสกัสได้ ก็อันนี้ก็เป็นงานอันหนึ่งที่พยายามที่จะย้อนรอยอดีต แล้วก็พยายามที่จะเสาะแสวงหาดูว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านคนไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้แพ้ต่างชาตินะครับ พูดถึงเรื่องเหล็กแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เอา ตัว stainless นะครับมาสแตมป์ขึ้นรูปนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น stainless จริงๆแล้วครอบรวมกัน 2 ชิ้นนะครับ เป็น backing ของ hard drive ซึ่งไอตัว hard disk เนี่ยนะฮะ ก็อันนึงก็คือจะต้องสามารถเก็บแรงสั่นสะเทือน แล้วก็เก็บเสียงได้นะครับ อันนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า quiet steel นะฮะถ้าเอาเหล็กน้ำพี้มาขอโทษนะครับ อาจจะกระแทกให้ดูนะฮะ อันนี้นะครับ จะเห็นว่าเสียงค่อนข้างกังวานนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเงียบ ก็คือ จะเปลี่ยนโทนเสียงไปนะฮะก็อันนี้ก็คือ quiet steel แต่ว่า ความยากก็คือการสแตมป์ขึ้นรูปนะครับ แล้วก็สแตมป์ให้ข้างในมีแซนด์วิชอยู่ตรงกลาง มีโพลิเมอร์ตรงกลาง หรือแม้แต่การเจาะรูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ apply อันหนึ่งที่เราทำเสร็จไปนะครับ อีกงานหนึ่งตอนนี้ที่ทำเยอะๆนะครับ ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน GDP หลักของประเทศไทยก็คือ งานผลิตฮาร์ดดิสก์นะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวหัวอ่านนะครับ อาจจะมองไม่เห็นจากในวิดีโอนะฮะ แต่ว่าอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับที่ปลายนิ้วผมเนี่ยก็คือเป็นหัวอ่านฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่คนไทยเรา ต้องภูมิใจนะฮะผลิตได้ในประเทศไทยประมาณ 80% นะครับ ก็งานวิจัยอันหนึ่งก็คือการที่จะผลิตหัวอ่านฮาร์ดดิสก์ตรงนี้นะครับ เราไปช่วย support บริษัท Western Digital ในการหากระบวนการที่เหมาะสมนะครับ การหาวัตถุดิบที่ราคาถูกกว่าที่สามารถหาได้ในประเทศ แล้วก็กระบวนการเชื่อมนะฮะกระบวนการเชื่อมนี่ก็เป็นงานวิจัยที่เป็นโลหะวิทยาโดยตรงอันหนึ่งก็คือการเชื่อมหัวอ่านฮาร์ดดิสก์ลงมาบนตัวนี้เขาเรียกว่า Head Stack นะครับ SHA Head Stack Assembly นะครับหนึ่งแขนเรียกว่า HGA นะครับ Head Gimbal Assembly ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องหาวิธีกระบวนการที่จะเชื่อมมันลงมาบนฮาร์ดดิสก์แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เป็นงานเกี่ยวกับกลุ่ม โลหะบัดกรีไร้สารตะกั่วนะครับ ก็อย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ข้างในเนี่ยดูเหมือนผงเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีตัวที่เป็นโลหะบัดกรีที่เป็นเม็ดกลมๆนะครับ ในระดับไมครอนเนี่ยอยู่ อันนี้มีเดี๋ยวนะฮะ250,000 ลูกนะครับ ก็ลักษณะกลมดิกเลยนะครับ มีขนาดประมาณ 75 ไมครอนนะครับ ก็ กลมแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าเส้นผม เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกบอลเนี้ยใหญ่กว่าเส้นผมนิดเดียวนะครับ ก็ทางเราก็ดูแลเรื่องส่วนผสมนะครับ ความสามารถในการเชื่อมนะฮะแล้วก็ความ คงทนในการใช้งานนะครับ ก็เป็นกลุ่มโลหะดีบุกที่เราก็เป็นงานวิจัยหลักอันหนึ่งของทีมงานวิจัยเราครับ ก็จะเห็นภาพน่าจะเห็นภาพรวมนะฮะว่างานวิจัยของเราก็คือเป็นนำความรู้ทางด้านโลหะวิทยานะครับ ทางภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า physical metallurgy โลหะวิทยากายภาพนะครับ แล้วก็เอามาปรับปรุง ส่วนผสมนะครับ ปรับปรุงลักษณะการขึ้นรูป แล้วก็การงานหล่อนะครับ เป็นงาน solidification หรืองานหล่อขึ้นรูป ก็อันนี้น่าจะเป็นธีมหลักของงานวิจัยของเรา แต่ว่า พอแยกเป็น 3 ขาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็จะเห็นว่ามีการ หาจุด ที่จะช่วย เศรษฐกิจบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอัญมณีเครื่องประดับ ตัวฮาร์ดดิสก์หรือว่า สังคมผู้สูงวัยนะครับในการทางการแพทย์ครับ อันนี้ก็เป็นธีมงานวิจัยของทีมงานวิจัยเราครับผม ครับ